โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ AimiAiry Channel ในเกม Minecraft นั่นเองนะคะ หรือว่า Murder ในฆาตกร เราจะมาเล่น Murder นะคะ ซึ่ง ทุกคน เราสัมผัสได้ว่าแถวนี้ มันมีฆาตกรสิงอยู่สถิตอยู่แถวนี้ เราต้องวิ่งหนีออกไปหาทางออกแล้ว ไม่
It's terrifying. That we're meant to be.
โอ้ เรามาหลงอยู่ที่ไหนเนี่ย มันคือที่ไหนกันนะ ไม่ก็ฉันต้องตายแน่นอนเลยอ่ะ โอเคนะ ถ้ามีกระตุกผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ เฮ้ย สวัสดีนะ สวัสดี สวัสดี ฉันเล่นด้วยได้ไหมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย ฉันเป็นฆาตกรนะ ไม่ ฉันไม่ได้เป็นนะ ฉันก็ไม่ได้เป็นเหมือนกันนะ โอเค ตอนนี้นะคะเราก็ อยู่ในแมปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็อุ้ยใครฆ่ากัน ตอนนี้นะคะ เราก็ต้องเก็บทองเพื่อเอาธนูนะคะ แล้วก็ไปยิงฆาตกรนะคะ ซึ่งเกมนี้ก็จะมีฆาตกรหนึ่งคน ก็คือเรามาเล่นในโหมดคลาสสิกนั่นเองนะคะ ซึ่งเรามาอยู่ในแมปเดือดจอร์จ จริงๆมันก็เหมือนจริงๆมันก็มีเขียนอยู่ชื่อข้างๆนะ แต่ถามมาแล้ว เคลียร์ไหม ไม่ ฉันจะลงไปข้างล่าง ฉันไม่สนพวกเธอหรอกจ้ะ ฉันจะลงไปดินนะโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยใครตีกันจุบจับจุบจับ เก็บทองเร็วๆเข้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้นั่นวิ่งปู๊ดเลยวะ แม่จ๋าช่วยหนูด้วย เฮ้ย แมปไม่โหลดแล้วเนี่ย อ๋ออยู่นี่นี่ นึกว่าแมปไม่โหลดนะ นี่คือ แมปต่อมาว้าว เฮ้ย ฉันมาเข้าแล้วกันเถอะ ฉันอยากเอาทองมาสุ่มคนมากเลย ฉันอยากเอาทองมาสุ่มคนมากเลยทุกคน ฉันแบบ เอ้ยเดี๋ยว อะไรทองสุ่มคน ฉันจะเอาทองมา เดินมาดิ เดินมา เกลียดการมองของสตีฟมากสตีฟเธอทำอะไรอะเธอทำอะไรอะสตีฟ เฮ้ยเฮ้ยอย่ามากวนสมาธิฉัน ฉันกำลังเพ่นจิต เฮ้ยอย่ายิงฉัน ฉันมีธนู <laughs> เดี๋ยวสตีฟแม่งได้หาเรื่องกับฉันแล้ว อ้าว ฆาตกรคือคนนี้เหรอ อ้าว ตายไวจัง <laughs> ไม่ก็ตายไวจัด อุ๊ย map Innocent ค่ะ ตอนนี้เราเป็น Innocent
Wow.
ก็ตรงนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นรางรถไฟนะ ซึ่งตอนแต่ก่อนอ่ะ คือจะขึ้นไม่ได้นะแต่ตอนนี้ขึ้นได้นะฮะ สามารถกดได้แล้วมันก็จะไปอีกที่หนึ่งตรงนู้น เอ้ยตรงอีกทางหนึ่งอะเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่เราต้องรีบออกไปจากตรงนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวฆาตกรมา ถ้ามีกระตุกหรือมีค้างๆก็ขออภัยณจุดนี้ด้วยนะคะ เล่นหน้าจอใหญ่มันก็ไม่ได้แบบดีต้นเสมอไปแล้วคอมเราก็เพิ่งอัพมาเองนะฮะ <laughs> โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็กลับมาอีกแล้ว กลับมาด่านเดิมอีกแล้ว อีบ้า มึงจะให้กูอยู่ด่านเดิมทำไมก่อน Oh my god ถ้าในคลิปมีคำหยาบขออภัยณจุดนี้นะคะ อย่า ใครที่เป็นเด็กแล้วมาดูช่องนี้ก็อย่าเอาไป อุ้ย <laughs> ได้เป็นฆาตกรวะ เฮ้ย ตอนนี้เราจะไม่เล่นพลาด ตอนนี้เราจะต้องเนียนเนียนตาแหลไว้ก่อน คนนี้เราจะเจอบ่อยมาก ตอนนี้เราไม่ได้ทำเป็นดาบนะฮะ เราใช้นี่แทน แต่เราก็จะไปตรงนั้นเนาะ ไม่มีใครตามมานะ ไม่มีนะ โอเค ได้รับรู้แล้วว่าเขานั้นเป็นอะไร เฮ้ย เราต้องทำเนียน เฮ้ย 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 เข้าไปตรงไปเหรอ <laughs> กูอยากให้แม่งตาย ตายซะมึง กูไปแล้ว กูเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว แล้วมันก็จะเจอกู เฮ้ย มันจะบอกไหมอะว่าฆาตกรคือใครอะ ไม่มีนะ ยังไม่มีใครรู้ ยังไม่มีใครเห็น แต่ตอนเนี้ย เราต้องวิ่งไปอีกที่หนึ่ง ใครเป็นฆาตกรหนอ ว้าว ใครเป็นนอ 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 เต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  ดังจัดเสียงรถไฟอีบ้า โหแล้วคนอยู่ตรงกลางหมดเลยอ่ะ ตีไงอ่ะ แล้วเราเล่นฆาตกรไม่ค่อยเก่งอ่ะ คือแทบไม่ได้เล่นเลยนะ เดี๋ยวนี้ตอนแหลใครไม่เป็นเลยนะฮะ ตึ๊ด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  เออ เออ อ้าว ค้างเหรอ อ้าว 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 สงสัยฉันน่าจะแหลกจนแบบ ฉันเห็นทุกคนเดินไปนู่นเดินไปนี่แต่ฉันตีได้แปลว่าฉันตีวาร์ปเหรอเนี่ย ถ้าฉันตีวาร์ป วู้ฮู้ สตีฟเอ้ยเอ้ยเอ้ยปล่อยฉันไปนี่แน่ สวย โอ้ยเมื่อกี้น่าจะแหลกอะทุกคนน่าจะไม่เห็นช็อตกันหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่แบบไอมีดีใจมากเลยที่ได้เล่นน่ะได้เล่นฆาตกรกับเขาแล้วว่า <laughs> เฮ้ย ทำไมฉันไม่เห็นในแมป เขาโปรเหรอ ดิดอิทอโปเปล่า อ๋อเดี๋ยวนี้นี่เองลาก่อน <laughs> จีจีเย้ <laughs> จะกล้าหมดเลยด้วยความปิงของกูเอง <laughs> โอ้ my god ว้าวเรามาเจอได้อะไรเนี่ย Library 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 เหรอทุกคน จะถามไหมว่ากูได้เป็นฆาตกรไหม ไม่ ดิฉันนะคะก็ ฆาตกรไม่มากดอะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> แม่งพิมพ์ห้าตอบมาด้วย แม่งมองหน้าเราแล้วแม่งพิมพ์ห้าตอบมาไอ้บ้า แต่คือเขามามองหน้าเราคือน่ารักนะแต่มึงถือดาบคือกลัวนะ กลัวนะ เฮ้ยเฮ้ยเขาจะฟาดเราเขาจะฆ่าเราเขาไม่ได้น่ารักกับเราแล้ว ตายแน่ๆตายแน่ๆ มาได้จะได้จะได้จะได้ฉันด้วย ไม่เอากูตายเลย ที่นี่มันบ้าไปแล้ว อย่าลุ้นอย่าลุ้นอย่าลุ้น ปุ๊บ ปุ๊บวิ่งจุดจุดวิ่งวิ่งอุ้ย โอ้ยหัวใจจะวายเลยทุกคนตึกตับตึกตับอะแม่งตามกูมา พักหายใจก่อน พักหายใจก่อน ยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอ แม่งมาตามเราอย่างนี้แล้วเหลือ2คนด้วยนะจุดๆนะ หัวใจเต้นรัวอยากเจอเธอทุกทีไม่ใช่ละ เย้ เดี๋ยว พิมพ์เย่ก่อน เย้ โอ้ยพิมพ์เอไปทำไมอีกตัวนึง หุยแม่งแบบช็อตเมื่อกี้คือวัดใจมากทุกคนถ้าเราไม่กด spacebar อะ โหกดแบบจับ จับจับอะจับจับจับเฮ้ยแต่ Hypixel ก็ปิงๆเนาะดึงเน็ตกลับมาด้วย ตัวนี้ Hypixel ตอนนั้นที่ไปปรับปรุงไปมาก็คือยังมีอาการตุกๆนิดนึงนะแต่ก็ทำให้ยังพอเล่นได้ไหมก็เล่นได้เล่นได้นะ เฮ้ยสวัสดีทุกคนทันจิโร่อีกแล้ว แต่ว่าเป็นชุดใหม่นะ สวัสดีคนใส่แว่น แกเป็นหนูหรือเปล่าน่ะฉันว่าแล้ว สวัสดีเพื่อนสวัสดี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 ทุกคนสวัสดีสวัสดี สวัสดีฉันคือเพื่อนของเธอนะ โอ้ เฮ้ย detective อะว้าวถามมาว่ายิงธนูแม่นไหมไม่แม่นเลยค่ะ แต่ก็ใช้ได้นะก็พอใช้ได้นะไอ้นี่ก็เป็นคนที่แบบ เก่งนิดนึงนะคะคือมั่นใจตัวเองมากว่าตัวเองเก่งแต่ตัวเองไม่ได้เก่งอย่างที่คิดเลยนะคะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยฉันว่าฆาตกรอยู่ตรงนั้นแน่นอน
Wow.
ช่วยด้วยฆาตกรมันเป็นเสื้อน้ำเงินน้ำเงินฟ้าฟ้าทุกคนเป็นน้ำเงินฟ้าฟ้าเป็นฮูดนี่แหละเป็นฮูดน้ำเงินฟ้าฟ้า บอกแล้วว่ายิงธนูไม่แม่นเลย <laughs> นะคะโอ้ย 7% ได้เป็นฆาตกรว้าวฉันว่าทุกคนนี่แบบ <laughs> เซเลอร์มูนตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเองกูจะลงทันมึงคนแรกเลย วิ่งไปสิ วิ่งไปวิ่งไป เฮ้ยเราเล่นตีเนียนได้ไหม เออยิงไม่โดนหรอกเรานี่นักฆ่าในตำนาน ลองมาเอาหน่อยมาเราอ่ะ กูตายแน่นอนเลยฉากเด็ดวัดใจแล้วเนี่ย แม่งแวบแวบอ่ะว้าไปว้ามาอีห่า เฮ้ยยิงไม่โดนเหรอ มึงยิงไม่โดนมึงยิง ไม่โดนยิงไม่โดน โอ้ my god Oh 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 my god ไว้ใจใครไม่ได้เลยจุดนี้ แล้วถ้าโนคือทิ้งไว้ด้วยนะประเด็นอะ ทิ้งไว้ทำไมก่อนพอสอ อ้าว ยิงไม่แม่นแต่คนอื่นยิงแม่น โอ้ยกลับมาที่ Hypixel อันนี้อีกแล้วไอ map นี้อีกแล้ว ถ้าฉันเป็นฆาตกรฉันก็ฆ่าเรียบเหมือนกันนะด้วยความเป็นของดิฉันเอง ก็ฮาดีเหมือนกันนะเล่นอะไรปิงๆอีบ้า ว้าว innocent อีกแล้ว เป็นอะไรกับ innocent มากมะ เธอน่ะไม่เพื่อนมันก็ไม่รู้เหมือนกันมึง search Google โห ต่อหน้าต่อตาเมื่อกี้คุยธุระอยู่อีบ้าใช่ยับยับด้วยจุดๆนี้ เฮ้ยเฮ้ยหมาวิ่งออกมา เฮ้ยยิงมาดิ แล้วทำไมฆาตกรไม่ฆ่าเราวะเราสวยเหรอหรือว่ามันกดไอ้นี่ดาบไม่ทัน ทุกคนเห็นอะไรนั่นไหมคะ โอ้ยเห็นแต่หัวตัวเองอีบ้า กลัวจัดจัดกลัวจัดจัดโอ้ย ฉันสวยมากฉันเลยนั่งน่ะ เฮ้ยเฮ้ย ปลาก็ปลาไม่โดนหรอก เฮ้ยเฮ้ยเอาเปล่าไอ้น้องวัดเปล่าไอ้น้อง วัดปุ๊บมึงปิวนะรู้ไหมใครปิวกูเนี่ยแหละปิว อะไรอะไรฉันไม่ได้ไปตรงนั้นอะไร ทันจิโร่ทันจิโร่แม่งเจอกับกูเกือบอีกแล้ว ไม่ก็ ไปด่านใหม่กันเถอะ easy จัดโอ้ยทันจิโร่ทำไมเป็นคนอย่างนี้ โอ้เป็น innocent อีกแล้วโอ้ I'm innocent เจ็บคอค่ะขอน้ำขิงหน่อยได้ไหมคะไม่ได้ ไม่มีน้ำขิงค่ะช่วงนี้โควิด-19 ค่ะเขาให้แดกน้ำขิงกันค่ะเอาก็กูอยากแดกนี่ผิดตรงไหนอะ ตามไปดิแต่เราไม่มีธนูนะแต่ว่าเดี๋ยวเดินไปเดินไปเดินไปเดินมาเดี๋ยวก็ได้เองแหละมั้ง ฆาตกรไปทางนู้นหรือเปล่าไม่รู้แต่เราจะต้องเดินเฉียงออกมา ตื้อตื้ โคนันก็มาว่ะจริงๆนะ เฮ้ย เอาเจ กลัวจัดประหลัดบอกวัดดีอาเร็กวัดดี เฮ้ยทันจิโร่ สวัสดีนะผมชื่อทันจิโร่ผมเป็นศิษย์ของใครก็ไม่รู้ <laughs> เป็นศิษย์ใครก็ไม่บอกเนาะ ที่หลุมอะไรอ๋อไม่มีนะคะ ทำไมยังก็แมปโดนยิงไหนชิบหาย ใครเป็นฆาตกรเผยตัวออกมาเดี๋ยวนี้เก็บทองยิงแกให้ได้เลย
ว้าว
ฉันไม่ได้ผิดนะฉันไม่ได้เป็นคนฆ่าใครนะฉันอยู่ในดงเพื่อนนะ ไม่นะ โอ้ยเดี๋ยวใครเป็นน่ะ ง้างเลยเหรอ ใจเย็นนะเนี่ยฉันว่าไอ้คนข้างล่างนั่นแหละ ไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นนั่นนู่นนี่ไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่น อ้าว เกือบรับดาบแล้ว ยิง ยิงไม่โดนเลย เอา โดนลงไปข้างล่างแล้วจุดนี้เขาจะไปกันหรือเปล่า คุยเมื่อกี้ดาบแม่งฉวดเดี๋ยวเมื่อกี้ดาบมันตรงมาที่เราแล้วทำไมเราหลบได้วะ งงนะงงนะ เราจะชนะภายใน8 7 6 5 4 3 2 1 เอฟวีดอย โอเคค่ะทุกคนเป็นไงกันบ้างคะสนุกกันหรือเปล่า นะคะก็ อันนี้อาจจะเป็นคลิปที่ทุกคนน่าจะอิ่มอกอิ่มใจและก็มีความสุขกับคลิปนะคะก็ โอเคแค่นี้นะไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวจะมาอ่านให้ดูอีกเยอะๆเลยไปละ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ ช่วยกันแชร์ให้เพื่อนดูนะ ถ้าอยากให้เล่นอะไรก็บอกไอมิได้เลยนะคะไปละบ๊ายบาย